สวัสดีครับนี่พบกับน้องไตเติ้ลเด้อครับวันนี้น้องไตเติ้ลจะพามากินทุเรียนนะครับนี่ครับ ครับมีแต่บัวใหญ่ๆหนุ่มๆหอมๆครับ ว่าได้ ย้ายห้างบักดาขออนุญาตกินกันเลยครับนี่ครับ นี่ครับ ครับครับ ขอบคุณป้ากับลุงด้วยครับที่ส่งทุเรียนมาให้ผมนะครับนี่ครับ นี่ครับ ทุเรียนมาจากภูเขาไฟบ้านซ้ำขี้เหล็กเลยครับครับ ครับครับ แซ่บแห้งครับ ใครอยากกินก็มาหาซื้อเอาครับ หอมๆนุ่มๆครับ เบิดเลยครับบัวหนึ่งครับ นี่ครับ ครับครับ โอ้ยแมงวันเต็มเอ็นเลยอย่างบางรายกินเดี๋ยวเนาะ น่าอิ่มแล้วเด้อครับ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดแชร์ กดไข่น้ำครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ